วงดนตรีหมอลำสุดชิลวงหมี พวกเขาเป็นกลุ่มคนที่รักในบทเพลงหมอลำอย่างแท้จริง และมีหนึ่งในสมาชิกของวง เป็นชาวต่างชาติที่บินไกลข้ามทวีปมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์เพราะหลงใหลในเสน่ห์ของดนตรีอีสาน ว่าแต่มีฝรั่งมาเยือนเวทีแบบนี้ แล้วจะคุยกันรู้เรื่องหรือไม่ ไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญพูดคุยกันตรงนี้นิดนึงค่ะ สมาชิกวงนี้มีทั้งหมดอุ๊ย Welcome to Thailand Welcome to Thailand อุ๊ยคุณผู้ชมคะ มีชาวต่างชาติมาที่เวทีหมอลำฝังเพชร เพราะฉะนั้นแล้วไม่ควรจะพูดคุยตรงนี้ค่ะ ต้องคุยกันหน้าเวที เชิญค่ะ เชิญค่ะ
อุ้ยมีฝรั่งด้วยอ่ะ ว้าว โอ้ สวัสดีครับ
ในนามครูเพ็ญศรีก็เลยต้องมาเป็นล่ามให้ให้ชาวต่างชาติท่านนี้ What's your name?
Olivier.
Olivia ค่ะ
โอลิเวีย
How long you stay in Bangkok?
Three days.
สามเดือนแล้วนะคะ
สาม three day
Three day สามเดือน
สามวัน
อ๋อนึกว่า อ๋อ ไม่นานเลยเนี่ย ตื่นเต้นมากค่ะครูขาคุณแม่ขา
ครับ
เพราะว่ามีชาวต่างชาติมาขึ้นเวทีหมอลำ
อืม
Welcome to Thailand.
ขอบคุณครับ
You uh you speak English?
A little bit.
แล้ว you speak Thai?
Also a little bit.
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อย
Do you want uh do you want see my ad? เออเป็นชอบมีใครพูดได้ยาวกว่านี้ไหมคะ มีใครพูดได้ยาวกว่านี้ไหมได้ค่ะ เชิญตรงนี้เลยค่ะ จะบอกว่าวงนี้สมาชิกมีทั้งหมดเท่านี้แหละค่ะ แต่จุดสนใจอยู่ที่คุณชาวต่างชาติ มีใครพูดภาษาอังกฤษ คุณอีทหน้าที่คุณนะคะ ถ้าพูดไม่ได้เดินออกไปเลยนะคะ
ครับผม
<laughs> ปรบมือค่ะ
อ่า What's your name?
Olivier Krab.
Oh, where you come from?
I'm from Holland.
Holland.
Yes.
It is Thailand and uh, Molam Fang Pet is fun and it's still in uh, the work teacher. It is Molam and uh, Bon and uh, you okay?
Yeah, absolutely. ก็ได้
Yeah, yeah. It's Thailand and when is it always and a can and a Molam is fun is get it so.
ก็ได้ก็ได้
You you okay?
Yeah, super.
Okay.
<laughs>
เอ่อเขาพูดอะไรอะครู
Any more questions? <laughs>
นี่นี่เป็นเวทีหมอลำนะช่วยถามเขามันมาผิดเวทีป่ะครับ
No, I know.
อ๋อ
<laughs> I love Molam, but I still have to study Thai and, and Lao.
อ๋อพี่เป็นเป็นล่ามใช่ไหม
ค่ะ
บอกว่าอีสานได้บ่
อันเบิดเมืองค่ะ <laughs>
เบิดเมือง เออ
เบิ่งเบิ่งจากดังก็ฮู้ค่ะ
อ่าวงนี้ที่ไปที่มายังไงครับ
วงอภิชาติปากหวานถูกก่อตั้งโดยฝรั่งหัวใจหมอลำชาวเนเธอร์แลนด์ที่รักในดนตรีอีสานบินลัดฟ้ามาเรียนเป่าแคนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและได้สนับสนุนคนรุ่นใหม่รวมกลุ่มกันทำวงออกไปเผยแพร่ยังต่างประเทศเช่นประเทศเนเธอร์แลนด์สิงคโปร์และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยการนำเอาดนตรีอีสานมาผสมผสานเข้ากับดนตรีแนวอิเล็กทรอนิกส์จนเกิดเป็นแนวอีสานอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อเขาเขาเคยดูรายการนี้ไหมครับ
เคยเคยค่ะเคยเปิดให้ดูเขาก็บอกว่าคู่เขาบอกงี้
อืมอืม เฮ้ยเขาเขาเขาชอบดนตรีอีสานตรงไหนครับช่วยถามให้หน่อย
What do you like Don Isan from? What What do you like about the Isan music?
About Isan music. Um, the melodies, I think mainly the melody and the instruments, the sound of the instruments and the rhythms.
อ๋อ
I think it's the most danceable music in Southeast Asia. I love Southeast Asian music in general, but
อ๋อ
Molam really made me dance the first time I heard it.
อ๋อ
So that's why I,
อ๋อเขาว่าอะไรนะ
why I love it.
อันสั้น <laughs> อันสั้นๆแล้วก็แล้วก็มักฟ้อนค่ะแล้วว่าม่วนแล้วว่าจังหวะมันม่วน
ชอบ
มักทำนอง
ฟ้อนอหย่างซี้ค่ะ
อ๋อชอบทำนองของ
มักดนตรีเอเชีย
ชอบทางนอนเขาว่าสวยเนี่ยค่ะนี่
อ๋อ แล้วสมาชิกเนี่ยเป็นเป็นใครมายังไงครับสมาชิก
อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆกันแล้วก็จะรวมวงกันว่าอ่าสนใจมาไม่แลกเปลี่ยนมาเรียนใหม่มาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เพื่อนๆที่มหาลัยขอนแก่น
เพื่อนๆที่มหาลัยขอนแก่นด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วใครชื่ออภิชาติ
ครับ อะไรนะครู
แล้วใครชื่ออภิชาติ
ก็เดี๋ยวนี้เอาอภิชาติ
อภิชาตินี่ชื่อใครครับ
ตอนแรกเป็นเริ่มจากชื่อเขาเขาบอกว่าเขาอยากได้ชื่อภาษาไทย
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็เลยบอกก็คิดไม่ออกก็เลยเออชื่อก็เลยเราก็ได้ชินชินชื่อนี้เห็นป้ายอะไรสักอย่างเนี่ยก็เลยว่าเอาเอาอภิชาติแล้วกัน
ชื่ออภิชาติปากหวาน
ค่ะปากหวาน
แล้วแล้ววันนี้จะมาโชว์อะไรครับวันนี้ครับ
วันนี้จะมาโชว์ร้องหมอลำแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์อีสานทรอนิกส์ค่ะ
อีสานอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
โอ้พร้อมไหมครับ
อีสานผสมอิเล็กทรอนิกส์ Are you ready?
I'm ready
<laughs>
อ่ะ
to play.
เชิญเลยครับ
ขอบคุณ
เอาล่ะครับเมื่อชาวต่างชาติถึงกับซื้อตั๋วบินไกลมาจากทวีปยุโรปเพื่อขอมาโชว์ศิลปะพื้นบ้านอีสานถึงถิ่นอยากเห็นแล้วล่ะสิครับว่าโชว์จะออกมาเป็นอย่างไรจะเรียกเสียงว้าวได้ขนาดไหนช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อเมื่อช่วงที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับหนุ่มเนเธอร์แลนด์อารมณ์ดีผู้หลงไหลในดนตรีหมอลำกันไปแล้วช่วงนี้มาชมกันต่อว่าโชว์ที่ทางวงเตรียมมาจะไพเราะและน่าประทับใจขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
วงอีสานอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือว่าถ้าชื่อภาษาไทยก็คือวงอภิชาติปากหวานนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
สาวขอนแก่นคิดฮอดบ้านเอ้ย ปีเดินผ่านบ่ได้ ข่าว อยู่เมืองใหญ่ใจมันหนาวคิดฮอดคราวอยู่บ้าน โอ้ยคิดฮอดอยู่บ่ เศร้า
ขึ้นฮอดทุกแลงเศร้า อยู่บ้านเฮาแม่นอุ่นใจ เก็บเงินพอได้สมใจ สิตาวคืน ดอกเมื่อบาน
อาจมีบางวันที่หัวใจมันอ่อนแรงคิดว่าตัวเองเข้มแข็งแต่พอตกแรงนั่งไห้ เต็มที่กับงานสู่บ่ได้ยานสิเหนื่อยตาย รับงานอีเวนต์หรือว่าเข้าเว้นสบายสบายแต่ว่ากินข้าวยามใดใจมันหำหอนหำหอน
คันแม่นอยู่บ้านกินข้าวนำกันแซ่บหลายก้อยไข่มดแดงแกงหน่อไม้แซ่บคักหลายข้าวเหนียวฮ้อนๆกับข้าวบ่รู้แค่ป่นปลาทูหนูก็อ่อนสอน มาอยู่เมืองกรุงกินข้าวยามใดหัวใจสะท้อนกับข้าวหลายๆบ่ได้สะออนย้อนใจอาวรณ์คือฮอดบ้านเฮา
ยามใจพายโทรฟังเสียงหัวใจกระซืนยามใจพายแค่โทรฟังเสียงหัวใจกระซืนคือฟืนอ้อยไว้ไฟใจให้ทรงหนาววันหยุดยาวบุญบ้านเฮาพอกันเฝ้ารอวันกินข้าวด้วยกันอีกคราผู้สาวบ้านนาคิดฮอดบ้านผู้สาวบ้านนา อยากมือบ้าน ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศเหมือนเราเดินอยู่ในประเทศฝรั่งเศสหรืออเมริกาสักที่นะครูนะ
อืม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 
เดินไปแล้วก็มีผู้คนมากมายท่ามกลางเสียงดนตรีแบบนี้เสียงลำแบบนี้ นะครับเดี๋ยวไปฟังจากคุณครูสลาก่อนนะครับเชิญครับครู
<laughs> ต้องขอบคุณที่ชื่นชอบดนตรีอีสานนะครับ แล้วก็ชื่นชมความตั้งใจ อ่าแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดที่ชอบวันนี้เนี่ย ชอบเสียงสาวหมอลำทั้งสองคน เบื้องต้นเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
เสียงเพราะเสียงเพราะ แล้วก็ลำเป็น แล้วก็รสชาติของดนตรีก็ถือว่าได้รสชาติใหม่ นี่คือสิ่งที่ชอบนะฮะ แต่งงก็คือมันทำให้เสียบุคลิกของดนตรีอีสานอยู่เหมือนกัน ถ้าดนตรีอีสานและทำไม่สามารถทำให้คนลุกขึ้นฟ้อนได้ มันเป็นการล้มเหลวอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ฝากถาม อันนี้ไม่ใช่ข้อตำหนินะฮะ แต่สงสัยนะครับ
อืม
มีประมาณนี้ครับพี่อีทครับ
ครับครูคุณแม่ครับ
ครับ <laughs>
เป็นยังไงครับ
ก็เวลาฟังแล้วเนี่ยนะคะก็ลูกเอื้อนลูกอะไรดี ก็คุยกับครูอยู่ว่า ร้องเป็นนะร้องหมอลำนะไปได้หมดเลย คือ ไม่ผิดเพี้ยนคีย์
อืมอืมอืม
จังหวะได้หมด แต่เสียงต่ำ มันไม่สดใส
อืม
ที่จริงหมอลำเนี่ยมันขึ้นวับขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องแบบ คนฟังใจมันต้องคึกตาม แต่นี่แบบเรียบๆไป อันนี้ก็ถือว่าชอบชอบอยู่ค่ะเพราะว่า มาแบบเราไม่เคยไม่เคยได้ฟังแบบนี้ แต่เราอยากจะให้คึกคักกว่านี้หน่อยหนึ่งขอบคุณมากเลยนะคะที่มาสนับสนุนคือทำให้ดนตรีอีสานเรานี่มีความแปลกใหม่ สรุปแล้วทุกอย่างก็ดีมากกว่านะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ข่าวว่าอภิชาติเป่าแคนได้ด้วยเหรอครับ
Oh, really, just a little bit.
อ๋อ
<laughs>
ผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับเวลาเป่าแคนลองพิสูจน์ดูนะครับเวลาเอาเข้าปาก ฝรั่งเนี่ยเวลามีคนบอกว่าเวลาเอาเข้าปากปุ๊บ จมูกตรงนี้มันจะมันจะชนสันแคนตรงนี้ฮะนี่นี่
อืมอืมอืม
อืม
ตึงตรงนี้ก่อนเอาเข้าปากด้วยกันใช่ไหมครับแต่ถ้าคนอีสานนะครับนี่คนอีสานปุ๊บ เอาเข้าลึกก็ได้ก็ได้ครับนี่ครับ นี่นะครับ อ๋อ ลองเป่าดูลองลองเป่าอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะบอกว่าจะมีแนะนำนิดๆหน่อยๆเวลาเป่าแคน อ่ะลองดูโอ๊ยโอ๊ย Sorry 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 I don't you test yes. โอ้โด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 คราวนี้เป่าแคนผู้ชมครับถ้าคนเป่าแคนคนอีสานเขานี่ถ้าบอกเอวไม่ไปเขาบอกว่าจะไม่ใช่หมอแคน เอวอ่าลองลองแต่พูดพูดเสียงใหม่เขาฟังหน่อย
L is the fire hip.
อันดับแรกการเป่าแคนเนี่ยเป่าปุ๊บหมุนหมุนทวนเข็มนาฬิกาก่อน
<laughs>
โด
Turn the, then follow him.
โดทวนเข็มทวนเข็มโด
This like
โด อ่าดีดีมากดีทวนทวนทวนมา ลองลองลองขึ้นเป็นจังหวะลาตอนมีลา แต่จังหวะทึบแต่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  ข้างหน้าข้างหน้าโน หน้า
Front in the front.
อ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเป่าให้ดู เป่าแคนต้องบอกเขาด้วยว่าอารมณ์มันจะมาตรงนี้อันนี้เรื่องจริงนะ
อ๋อเพราะเรา
คนอีสานเป็นอย่างนี้คุณจุกี้ถ้าไปดูหมอแคนแล้วเป่าแคนแบบว่ายืนนิ่งๆเนี่ยไม่มีอารมณ์ไม่มีความสนุกก็บอกว่า
ค่ะ
มันจะไม่ใช่หมอแคนมืออาชีพเคยมีคนหนึ่งเป่าหมอลำอีสาน
ค่ะ ค่ะ
ยืนเป่าอย่างนี้ไม่ไม่เอวไม่ไป
ไม่ไปเลย
ครับสักพักหลับ หลับคาแคนเลย
หลับคาแคนเลย
หลับคาแคนอันนี้คือเสน่ห์ของคนอีสานหมอแคนต้องฝึกต้องฝึกลีลาเราดีเสียงแคนไม่เท่าไหร่แต่ถ้าลีลามาก่อน
ค่ะ เสน่ห์ต้องฝึกต้องฝึกค่ะ สมมุติว่าองค์ประกอบองค์ประกอบมีแต่แคนแต่คุณเป่าไม่ได้เลยลองสิคะลีลาแค่ช่วงนี้ลงมาเท่านั้นจับมาแค่ทำท่า
ครับ ครับ มันจะไม่มา
มันจะไม่มาหนึ่ง อ๋อ
มันไม่ไปอ่ะ
อ๋อ อ๋อโอ้ยโอ้
เนี่ย
แสดงว่าบังคับไม่ได้เลย
มันติด
มันติด
เนี่ยเป่าแล้วมันจะมีลม
เขาดูอีกทีนึงโอ้ยโอ้ยมันมันมีคนมาอ๋อ
มันเหมือนดึงดึงอ่ะ
ดึงมันเหมือนมันมีอะไรมาขัดขัดอยู่
เออ น่ะ
เอ้ยโอ้ยไม่ได้เลย
มันมาเลย
มันมาเลยพอแคนประกอบปุ๊บมันจะมาทันทีมันเหมือนของคู่กัน
ผมไม่ได้พิติเอานะ
ไม่เป็น
ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้สมมุตินะ
คือมันเป็นจิตวิญญาณจริงๆเนี่ย
มันเป็นจิตวิญญาณ ไม่ได้เลยแต่พอมีเสียงแคนปุ๊บ
เฮ้ย
มาเลย
พี่เนี่ยลองดูเมื่อกี้ลองดู
โอ้สาธุครูขาหนูเป็นคน
ครับ
เอวดีมาก
เออ
จริงค่ะแต่พอจับปุ๊บนะไม่ได้เลยค่ะ
ยิง นะ ใส่ปุ๊บสามสี่เฮ้ย เฮ้ยตายแล้ว
คนลุกค่ะมันเป็นแคนพิเศษแคนอัศจรรย์ครูขา
เออ
ถ้าครูลุกนะหนูจะบวชให้ครูโอ้ยครูลุกค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าแคนนะครับ
ค่ะแคน
ครับอ่า
ซึ่งครูก็เคยฟังเคยเห็นแต่ไม่เคยเป่าครับคุณแม่ครับ
อ่า
แม่เป่าเบิง
แม่ลองเบิ่งแม่
แม่ลองเบิงค่ะ
แม่เป่าเบิง
หมอลำโมเมนหมอแคน
อ๋อ
นี่ว่างั้นส่งคืนหมอแคนครับ
โอ
ครับอ่ะพี่เอ
้ย
สิได้เบิ่งมาเลยนี่
ครับผม
ครับครูครับ
แล้ว
ปรบมือให้พี่เอด้วยครับ
เนี่ย
ไม่สำเร็จนะ
ไม่สำเร็จค่ะ
ไม่สำเร็จนะนี่แหละกำลังจะบอกว่า
ค่ะ
เป็นเสน่ห์ของเครื่องดนตรีอีสานคือบางคนคิดว่าเราทำทะลึ่งตึงตังหรือว่า
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
คนอีสานเวลาทำไมต้องมีการแบบเป่าแคนลีลาทำไมเป็นอย่างนั้นนี่คือเขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของการดูหมอลำการเล่นหมอลำเลยนะครับ
เสน่ห์ค่ะเสน่ห์ของเครื่องดนตรีเรานะคะ
ครับอ่า
นี่ค่ะคุณอภิชาติปากหวาน
นี่แหละครับฝากคุณอภิชาติด้วย
โอ๊ย
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวตัดสินนะครูเนาะ
ครับผม พร้อมกันเลยนะ
พวกเราขออนุญาตนะครับให้คะแนนพร้อมๆกันนะครับครูครับแม่ครับ
พร้อมกันครับผมครับ
ค่ะ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้เก่งอะเป่าแคนได้เพราะว่าแคนเป่ายากมาก
แต่น้องสองคนรำเพราะมากอะ